ไม่รู้แล้วสิว่าจะแนะนำตัวยังไงดีอะสงสัยเราต้องกลับบ้านแล้วยกเลิกทำช่องแล้วล่ะโอ้ฝนตกพอดีด้วย เดี๋ยวนะ ใครเดินมาข้างหลังอะ
ฮะ
ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป
เดี๋ยว ฮะเกิดอะไรขึ้น ผมอยู่ที่ไหน
เอาล่ะว่ามานะสองสี่ชื่อ
ทำไมผมกลายเป็น ทูดี
เออ
อะไรคะ
ไม่บอกครับผมอยากกลับบ้าน เออ
ชื่ออะไรคะ
เออ วิไลวัน
นั่นชื่อแม่กู กูบอกให้มึงพูดชื่อของมึงซะไอ้ปีศาจ
ชื่ออะไรคะ
DakaMARN ครับ
ชื่อเล่นล่ะคะ
เอ่อคิมครับ
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
เป็น VTuber แบบหิวแสงครับ
แล้วเมื่อเกิดล่ะ
เออไม่รู้ครับ
อายุเท่าไหร่เหรอ
น่าจะสักสองร้อยปีได้
เพศของคุณล่ะ
ไม่มีครับผมเป็นฝุ่น
สูงเท่าไหร่เหรอ
เออไม่รู้ว่าผมเป็นเนบิวล่า
อยู่ที่ไหนล่ะคะ
เออจักรวาลนั้นกว้างใหญ่มั้ง
จุดเด่นล่ะคะ
เออก็เป็นก็เป็นเนบิวล่า
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงนี้ทีสิ
ให้พากย์เสียงไหนอะเออเออโอเค นั่นแหละ เปลี่ยนก็ดีละ โอเค
My creation is unmatched, but your disrespect challenging infinity.
ไลฟ์อยู่ที่ไหนคะ
เออบ้านพ่อมันก็ YouTube ไง
เราได้ทายพูดอะไร
เออก็แล้วแต่อารมณ์กูอะ
แล้วตอนจากล่ะ
เออโชคดีครับ
โอชิมาร์กล่ะ
เออตามภาพนี้เลย
แฮชแท็กไลฟ์ล่ะ
เออก็ DakaMARN แหละ
fan art ล่ะ
เอออ่ะดากาอาร์ตอะ
fan name ล่ะคะ
เออก็แล้วแต่พวกเขาอะ
สีที่ชอบล่ะ
เออสีม่วง
ของที่ชอบล่ะคะ
ก็สิ่งที่ผมชอบครับ
สวัสดีครับ แจ้งเหตุด่วนเรื่องอะไรครับ
ถนัดอะไรงั้นเหรอ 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 บอกรักสักหน่อยได้ไหม ชอบทานอะไรเหรอ
เออทานอาหารครับ
ชอบดื่มอะไรเหรอ
เออดื่มเครื่องดื่มครับ
เกมสุดรักล่ะ
เออเก็บสมดุลมาม่าครับ
เพลงที่ชอบล่ะ ไม่ชอบอะไรเหรอ
ดูหมิ่นเหยียดหยามครับ
นับถือใครอยู่
เออกุยฉาเข้าไปทั่ว
ความฝันของคุณล่ะ
ทุกอย่างที่อยากได้อะ
ในตอนท้ายนี้พูดอะไรสักหน่อยนะ
ไอ้จัดปล่อยกูออกไปนี่กูมาอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้วเนี่ยไอ้ไอ้แม่งเอ้ยกูแค่จะโอ้
เอาเฮ้ยมันหายไปไหนวะ
อ๋อเขาเป็นฝุ่นครับแต่เขาเพิ่งนึกได้